สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้เรา มีโปรแกรมนะครับ เราจะไปกางเต็นท์กันที่ไร่โอบรักนะครับ อยู่ที่ศรีราชาใกล้อ่างหนองค้อนี่เองนะครับ ใกล้ๆบ้านเรา เดี๋ยวเราจะ ลองดูกันนะครับว่า ทางเข้าเป็นยังไงแล้วก็รถเก๋ง จะขึ้นได้ไหมนะครับ กับสภาพเส้นทางที่ สูงชันพอสมควร เดี๋ยวเราไปติดตามดูนะครับ ว่าบรรยากาศในไร่จะเป็นอย่างไร ไปครับ
ไปดิ
เลี้ยวขวา
มันเราต้องตบมือแบบนี้ไหม
ก็ตรงนี้นะครับ
ขับต่อไปอีก800 เมตร
จะเป็นทางเข้านะครับ มีป้ายว่าไร่อบรัก ตำหนักพ่อแก่แล้วก็ซอย
ซอยอาจารย์วอ
ถนนศรีราชาหุบบอนซอย60นะครับ ซอยจันวอ
180/9
เข้าไปกันครับ ซอยนี้ ตรงนี้นะครับมี ลูกศรชี้ไปด้านขวานะครับลานกางเต็นท์เราไปตามถนนคอนกรีตไปนะครับ อย่าเพิ่งลงไป ด้านล่างนะครับ ทางตอนนี้ค่อนข้างชันแล้วนะครับ แต่ยังเป็นคอนกรีตอยู่
กลับรถ แล้วเลี้ยวขวา
พอสุด ถนนคอนกรีตนะครับ ก็จะเป็นทาง โรยกรวดแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องขึ้นไปตามป้ายนั้นนะครับ ดูว่าเรารถเราจะขึ้นไหวไหม
หรือว่าเราต้องได้เปลี่ยนเรา เป็นลูกทีม
แบบนี้เลยนะครับ
อ้วนตั้งใจดีๆนะ
ก็มีหินลอยอยู่บ้างนะครับ แต่ก็มาได้นะครับผมรถเก๋ง โอ้ ข้างหน้านี่ชัน ดิ่งเลยครับผม
ค่ะ เบาๆ เขาก็ตั้งใจนะ
โอเคเข้ามาถึงตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะครับ ก็จะได้เห็นลานกางเต็นท์ด้านบนแล้ว ก็ไปตามทางนี้นะครับ เที่ยวทางตรงเมื่อกี้ก็ออกได้นะครับ แต่ว่าเพื่อไม่ให้รถสวนกัน เขาก็จะกำหนดไว้ว่า ออกด้านขวาเข้าด้านขวาครับ ก็เข้าไปเรื่อยๆนะครับผม ทางก็จะเป็น โรยกรวดละเอียดขึ้นนะครับด้านในไร่ ซึ่งรถเก๋งก็มาได้นะครับของเราก็เป็น Toyota Altis นะครับ ก็ธรรมดา ไม่ได้ โหลดแล้วก็ไม่ได้ยกนะครับก็มาตรฐานทั่วไป พอมาถึงแยกนะครับก็จุดเช็คอินจะต้องเลี้ยวซ้ายไปผาชมตะวันนะครับ ของเราผาชมตะวันไว้ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นทางขึ้น ผา ทะเลดาวนะครับ แล้วก็ไปเช็คอินตรงอาคารนี้ก่อน
จอดรถตรง โอ้ยสัมภาษณ์กันได้ค่ะเลย
อะไรนะ
ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ข้างบน
อ๋ออยู่ไหนกันแน่ อ๋อจะเอามุมไหนกันแน่
เราขึ้นมาแล้วนะครับผม อันนี้เป็นวิว อ่างหนองค้อนะครับ เราจะขึ้นรางของเราอยู่ตรงโน้น C21 นะครับ กับ สภาพรถของเรา ที่ขึ้นมานะครับ ก็ขึ้นมาได้นะครับรถเก๋งขึ้นมาได้ เดิมๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มีขึ้นข้างไปข้างบนอีกนะครับ แต่เราจะตรงนี้เดี๋ยวคนขึ้นไปใกล้กว่า ตอนนี้เรามาถึงที่กางเต็นท์แล้วนะครับ เรา กางที่ ผาชมตะวันนะครับ ด้านนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็น ด้านฝั่งทะเลดาวนะครับ จะมองเห็นด้านนู้นนะครับ เราได้ลานที่ C21 นะครับ ก็จะหน้าป้ายนี้เลยนะครับ 360 องศา จะเห็นวิว อ่างเก็บน้ำหนองค้อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา กางเต็นท์กันนะครับ เราจะจับเวลาว่าเราจะใช้เวลากางเต็นท์ กี่นาที โอเค เราจะเริ่มแล้วนะครับ เริ่มตรงไหนนี่ เริ่ม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาไป36 นาทีนะครับ
เก่งมากค่ะ
ก็อันนี้ไม่ได้กางนานนะครับไม่รู้ว่าหัวอันไหนห่าง ก็ถือว่า โอเคนะครับครั้งหน้าก็เวลาน่าจะดีกว่านี้ เรามาดูผลงานนะครับ อันนี้เป็นNaturehike นะครับ Camp Quick Open Tent นะครับ รุ่น CNK 2300 น่าจะรุ่นย่อยคือ 6.0 นะครับถ้าจำไม่ผิด ก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยไปแล้ว ก็อันนี้เป็น คืนแรกนะครับที่เราได้ใช้ ยังไม่ได้ลองนอนว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ว่านอนจะเป็นยังไง อันนี้คือเฉพาะกางเต็นท์นะครับ36 นาที ยังไม่รวมทำเครื่องนอนนะ โอเค เดี๋ยว เรามาดูว่าที่นอนใหม่เราจะเป็นยังไงนะครับ ใหม่ทั้งเต็นท์ทั้งที่นอนเลยครับ เก่าอย่างเดียวคือ คนนี้ครับ ตอนนี้นะครับเรา จะมา ลอง กางที่นอนนะครับนี่เราได้ที่นอนเป่าลมมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองจับเวลาว่า จะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับในการ กางเต็นท์นะครับกาง ที่นอนนะครับ จับเวลาเหมือนเดิมนะครับ เริ่มนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาไป ประมาณ7 นาทีนะครับ ถ้าหัก ที่เรากดปุ่มผิดไปแล้วนะครับ7 นาที 50ก็ประมาณ7 นาทีนะครับ ก็นี่เลยนะครับที่นอน6 ฟุตนะครับ6 คูณ 6 ก็เต็มพอดีนะครับ ประมาณนี้ ก็เหลือที่ประมาณสัก 50 เซนน่าจะได้ 60 เซนนะครับ ข้างที่นอนไว้สำหรับวางข้าวของได้ ก็พอดีพอดีครับนอน 2-3 คน กำลังหลวมๆนะครับสำหรับเต็นท์ Naturehike 6.0 ก็เดี๋ยวคืนนี้ทดสอบนะครับ เพราะว่า ครั้งแรกนะครับที่เรา ได้ ลองที่นอนใหม่นะครับ
ขี้เฮอนะครับขี้เฮอเป็นคนขี้เฮอนะครับ นี่คือคนขี้เฮอนะครับ ขี้เฮอครับ เป็นไงบ้างครับ
นี่นะครับที่นอนเรา 6 ฟุตนะครับสะใจไปเลยครับผม หลังจาก นอนเต็นท์น้อยมา 20 กว่าปีนะครับผม วันนี้ได้นอนเต็นท์ใหญ่ที่นอนหนาเลยครับผม
เพราะว่าคุณมณิษฐ์น้ำหนักพุ่งขึ้น10 กว่าโลค่ะนอนเต็นท์เล็กไม่ได้แล้วค่ะ
ก็ น่าจะแก้ปัญหา ฝนตก แช่น้ำนะครับ ก็ต้องลุกกลางดึกกันนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าแช่ก็คงจะนอนได้อยู่ โอเค เดี๋ยวมาไว้ รายงานนะครับว่านอนเป็นไงนะครับคืนนี้
ลุ้นนะคะว่า
อันนี้คือเต็นท์เรานะครับ ตอนนี้ ยามเย็นแล้ว เราอยู่ที่ลาน หน้าป้ายนะครับรูท360 ลาน C21 นะครับ 21 ให้ดูวิวนะครับผม นี่จะเป็นวิว วัดเขาตะแบกนะครับ ด้านซ้าย ด้านล่างจะเป็นอ่างเก็บน้ำหนองค้อ ด้านล่างก็จะมีหลายชั้นนะครับ นี่ชื่อว่าผานางครวนนะครับ วันนี้มีสมาชิกมาเยอะเหมือนกัน นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับ เป็นแคมป์คาร์ก็ได้นะครับเพื่อนอน ด้านหลังนู้นก็มีอีกเยอะนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ด้านนู้น ด้านล่างแล้วก็ ด้านบน บรรยากาศยามเย็นก็ประมาณนี้นะครับ แดดร่มลมตกนะครับ5 โมงกว่าๆอากาศก็เย็นดีนะครับ ลมโชยๆเอื่อยๆ ตอนนี้เดือน ธันวานะครับ6 ธันวาก็ อากาศเย็นแล้วนะครับ แต่กลางวันก็ แดดร้อนแต่เย็นในร่มก็เย็นอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเค ร้านนี้จะเป็นแบบช่องเขานะครับ จากถ้าหน้าร้อนก็จะมีลมจากทะเลนะครับ ด้านโน้นพัดเข้ามาก็จะเย็น ส่วนด้านนี้ หน้านี้นะครับ หน้าหนาว ก็จะมีลมจากด้านโน้นนะครับ ตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้ามาก็จะ เย็นนะครับ ทั้งสองฤดู นะครับ ก็มากางกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำอาหารกินกันนะครับ เมนูเย็นนี้ของเรานะครับ ก็คือ หมูย่างนะครับ หมูหน้ากระทะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราทำน้ำจิ้มกันก่อนนะครับ จิ้มเตรียมนะครับ นี่นะครับ เราหมักหมูมาจากที่บ้านนะครับ เราจะ เตาใหม่ของเรา
ไม่ไป
ไม่ทำมันจะไฟ แรงขนาดไหน เออ
ก็ใครมานี่แบบไม่กอดนะใครมาไม่กอด
เรามาลองชิมกันนะครับ กับหมูย่างของเรา จิ้มแจ่วนะครับ ใส่ผักชีหอมๆไปครับ
นี่กาเลย
สุดยอด
สุดยอด
นี่กะเหมาะขนาด
เรื่องแบบพิเศษเลย เราก็เก็บก่อน
เริ่มครับ มากินหมูกันครับทุกคน
นุ่มมากค่ะอร่อย นุ่มมาก อร่อย นุ่มอร่อย
กับวิวทะเลดาวคืนนี้นะครับ ตัวอำเภอศรีราชา กับอ่างหนองค้อนะครับ เช้าแล้วนะครับวัน นี้อากาศ เย็นสบายนะครับลมพัด สดชื่น เดี๋ยวเราต้องกลับกันแล้วนะครับ จะต้องไป ทำงานต่อนะครับ เราก็จะมาเก็บเต็นท์กันครับ